ที่แรกของเรานะคะ
แต่
พลาดรอบที่แล้ว
ภาพรอบที่แล้ววันนี้เรามาแก้มือ
รอบที่แล้วเรามาเดี๋ยวก่อนนะ รอบที่แล้วเรามา สิบเอ็ดโมง ได้คิวบ่ายสอง
ไปแหลมๆนะครับที่ตกข้างๆนั่นคือยอดฟูจินะครับ
นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวโตเกียวเป็นแผน basic basic เลยนะคะ ก็คือมือใหม่ก็สามารถเที่ยวในโตเกียวได้นะคะ เพราะว่าเรามีเพื่อนมาด้วยจ้า เย้ คนนี้นะคะพี่พัฒนะคะ เราก็จะพาพี่พัฒนะคะ ไปเที่ยวแบบแบนเแผนแบบ basic basic นะคะ สามารถเที่ยวได้มือใหม่ก็เที่ยวได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะคะ จะต้องรออ่าวัดเปิดวัดเปิดประมาณเก้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมารอแล้ว เริ่มมีอ่าทัวร์เริ่มมีอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนอะก็เดี๋ยวเรามานั่งจิบกาแฟกันก่อนนะคะ เพื่อ boost พลังก่อนเรา อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สตาร์บัคที่อาซากุสะนะคะ ก็จะนั่งวิวนี้นะ ก็จะได้เห็น ตรงนี้เลยสวยดี อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าเรามาตอน เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีก็ยังไม่ค่อยมีร้านเปิดเลย แต่ว่าคนก็เยอะแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศ วันนี้อากาศหนาวนะ ไม่หนาวมาก อุ้ยน่ารักจังเลย มีน้องหมา เราไปหาเดินหาขนมกินเพราะว่าหลังวัดอะค่ะ จะมีร้านมีขนมร้านขนมร้านผลไม้อะไรเยอะมาก ไปหาอะไรกินกันหิวแล้วนะ ตอนเช้าช่วงเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย กินแค่ลาเต้ไปแก้วเดียวอะเรามา ต่อคิวข้าวหน้าปลาไอ้ข้าวปั้นหน้าปลาไหลนะคะ วันนี้เป็นคิวแรกเลยเปิดสิบโมง
หลังจากที่เราเคย
ผ่านรอบที่แล้ว
พลาดรอบที่แล้ววันนี้เรามาแก้มือ
รอบที่แล้วเรามาเดี๋ยวก่อนนะรอบที่แล้วเรามาสิบเอ็ดโมงได้คิวบ่ายสองเราไม่มีเวลาเพราะเราจะต้องไปไปต่อแต่วันเนี้ยเรามีเวลาละเพราะว่า อีกสิบห้านาที รอได้
คิวแรก
อ๋อน่าจะใช่นะ อ๋อที่กิน ที่หมีเราต้องไปยืนกินตรงนู้น เราได้มาแล้วนะคะเป็นข้าวหน้าปลาไหลข้าวเขาเรียกว่าข้าวอะไรอ่ะข้าวปั้นปลาไหลนะคะสามชิ้น
ไปหาที่ทานกัน
ไปหาเขามีสถานที่ให้เรียบร้อยเลยดีมากไปหาไปนั่งกินกันค่ะ
สำหรับเมื่อกี้นะครับใครที่ทานที่ซื้อที่ร้านเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะเดินมา จากทางร้านนะครับมาที่ตรงนี้
ใช
คือจุดที่สี่นะก็จะมี
่ ใช่ค่ะ
ที่ให้นั่งทานนะครับทานข้างในร้านหรือนอกร้านก็ได้
ใช่ นี่เลยก็ถ้าจะทานข้างนอกร้านนะคะเขาก็จะมีให้ยืนกินี่
น ปลาไหล
โหน่ากินมากเลยอ่ะ ข้าวปั้นปลาไหล น่ากินมาก
ร้านนี้เดินไม่ไกลจากร้านปลาไหลเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดินมาชื่อร้านว่าอิซูมินะครับ เป็นร้านขายผลไม้ขายส่งนะแถวนี้เลยก็คือราคาถูกมากครับเมื่อกี้สตรอเบอรี่แค่เจ็ดร้อยแปดสิบเยนเองนะ เห็นไหมราคาแบบถูกมากๆนะครับยังไงก็แวะกันมาได้นะครับ อิซูมิครับ
อันนี้นะคะเราก็เดินจากวัดอาซากุสะมานิดนึงนะคะเพื่อมาซื้อสตรอเบอรี่กิน ช่วงนี้เหมือนจะไม่ใช่ฤดูกาลนะคะแต่ว่าเขาก็มีขายเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่ารอบที่แล้วอ่ะ ประทับใจมาก
รอบมาแล้วรอบที่แล้วครับแค่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยเยน
ใช่รอบนี้
เพราะว่าเป็นฤดูกาลเนาะแต่อันนี้มันนอกฤดูกาล
รอบนี้เจ็ดร้อยแปดเก้าสิบแปดเยน อืมคิดถึงรสชาติโหแค่กลิ่นนะแค่กลิ่นก็แบบสุดยอดแล้วอะชิม อืม
ร้านนี้เดินไม่ไกลด้วยนะ
ขนาด ไม่น่าจะใช่ฤดูกาลนะคะขนาดไม่ใช่ฤดูกาลยังอร่อย หวานมาก หอม
ก็เมื่อกี้จากวัดเซ็นโซจินะครับ เรานั่งสายอาซากุอาซากุอาซากุสะไลน์มา จาก เอ สิบแปด มา เอ สิบเอ็ด นะครับ เพื่อมาที่ตลาดปลาซึกิจิ สำหรับคนที่เป็น one day โตเกียว มือใหม่ยังไงก็ต้องมานะ
ใช่ค่ะ ตลาดปลา
มือ
เออวัดวัดอาซากุสะต่อด้วยตลาดปลา
ใช่ครับ ยังไงมือใหม่ก็คงจะต้องมาที่ ซึกิจิแน่นอน
ใช่
แต่ว่าผมเจ็บขานิดหน่อยนะ เดี๋ยวถึงตลาดปลา ผมจะส่งน้องไปเดินแทนนะครับ ไปดูว่าในตลาดปลาตอนนี้อัปเดตอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีร้านอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดปลาเลยนะครับ ก็มานั่งรอน้องนะครับ ให้น้องไปอัปเดตร้านในซึกิจิให้ เพราะว่าตอนนี้ผมเจ็บขาแล้ว แล้วก็ อ๋อเล่าให้ฟังก่อนเรื่องเจ็บขาก็คือว่าไปเล่นกีฬามานะครับ เล่นบาสเกตบอลครับ แล้วคราวนี้ ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุที่หัวเข่านะครับ ก็เลยทำให้ทริปนี้เดินได้ไม่เต็มที่นะ อ่ารูปอาจจะสวยไม่เหมือนทริปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นผสมผสมกันไประหว่าง อ่าที่น้องถ่ายกับใช้ตัวที่ผมถ่ายนะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ตอนนี้ผมมารอน้องที่ร้านคาเฟ่ครับ อยู่ตรงข้ามกับตลาดปลาซึกิจินี่เอง เดี๋ยวยังไงให้น้องเขาไปอัปเดตในตลาดปลานะครับ ว่าในตลาดปลาซึกิจิเนี่ย ตอนนี้มีอะไรที่อัปเดตบ้างแล้วก็คนเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องพาเที่ยวกันนะครับ ผมซื้อขนมมารอน้อง นอกจากจะเจ็บขาผมก็ยังทาน gluten free นะครับ ขนมเนี่ยก็กินไม่ได้เหมือนกัน ต้องรอน้องมากิน ยังไงเดี๋ยวไปชมที่น้องพาเดินกันนะครับ
日暮れる窓辺に雪の戯れ。月の
ตลาดปลาจะอยู่ตรงนี้เลยที่เป็นปลาตัวสีฟ้าๆเนี่ยค่ะ
光。
นี่ทางเข้านะคะ ตอนนี้เราถึงตลาดปลาซึกิจิแล้วนะคะ ตลาดปลาจะเดินเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ไปถึงซอยนู้น คนเยอะมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ อาหาร ทะเล อืมก็จะเยอะอย่างนี้เลย อันนี้เป็นกุ้งแดงเหรอ น่ากินมาก แล้วก็เป็นเนื้อนะคะ อันนี้แล้วก็จะเป็น ซาชิมิ อันนั้นเป็น อ่า อุนิ เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นท้อง เอ้ย เป็นปลา ปลาอะไรนะ ปลาทูน่า กับหอยโอตาเตะ อ่า มีสองอย่าง เราก็จะยืนกินตรงนี้เลยนะคะ อืม จะยืนกินแล้วก็ กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปต่อ นี่นะคะ เขาก็จะทำแบบแล่สดๆตรงนี้เลย แล่สดๆเราก็ยืนกินกันตรงนี้เลย เออ มีเป็นชิ้นด้วยนะคะ มีเป็นชิ้นด้วยแล้วก็มีไข่แซลมอน ค่ะก็จะเป็นอูนิ อูนิชิ้นใหญ่อะเอ้ยไม่ใช่อูนิ เออเป็นปลาไหลชิ้นใหญ่ นะคะ แล้วเขาก็จะมีอย่างนี้เลย นี่ อืม โชว์จัดอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีเนื้อแซลมอน อันนี้คือเนื้อวัว เนื้อวัว ตอนนี้เราก็ได้เนื้อ เอ ห้า มาแล้วนะคะ นี่เลย โคตรน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน จะลองชิมนะคะ นี่เนื้อฉ่ำๆ โอ้ย อดใจได้เหรอ อืม โคตรอร่อยอะ เราก็มาต่อกันด้วยอูนินะคะ หนึ่งตัว นี่เลย ต้องลองชิม โห อร่อยอ่ะ มันหวานอ่ะ โคตรหวานเลย ชิม อันนี้จะเป็นขาปูนะคะ ขาใหญ่หกพัน ขาเล็กสี่พัน หกพันเยน สี่พันเยน แล้วก็มีกุ้ง หอยนางรม จริงๆที่นี่คือร้านข้าวเยอะนะคะ เราก็เลือกเอาเลยว่าเราอยากกินร้านไหน แล้วก็มีหลายราคาให้เลือกด้วยนะคะ
ได้อะไรมาครับไข่เขียว
ชาเขียวแล้วก็น้ำมะม่วงปั่น
ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ Starbucks ครับ ในตึกชิบูย่าสแคมเบิลครับ ชิบูย่าสแคมเบิลข้างบนก็คือเป็นชิบูย่าสกายจ้ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาดูวิวชิบูย่าสกายก็คือต้องมาที่ตึกนี้นะครับ ก็การมาที่ตึกนี้นะก็คือ นั่งรถไฟมาถึงแล้วเนี่ยมาที่ตึกชิบูย่าสแคมเบิลนะครับ ให้มานั่งขึ้นลิฟต์
อืม
ที่ชั้นหนึ่ง ชั้นสองเขาปิดนะครับ ให้ไปที่ชั้นหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ขึ้นมา สำหรับคนที่ซื้อตั๋วมาแนะนำว่าต้องซื้อตั๋วล่วงหน้านะครับ
ใช่ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเต็มเร็ว แล้วก็ใครที่จะ walk in มา ยากมากเลยที่ช่วงนั้นจะมีตั๋วนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเต็มทุกวันจากการจองอยู่แล้วอะค่ะ
เดี๋ยวต้องนั่งใกล้สามีหน่อย ต้องมาหน้าเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าไม่หน้าเดียวกันเนี่ย อ่า มันจะไม่ได้ มันจะเบลอคนหนึ่ง ก็วันนี้สนุกไหม
สนุกมาก เดี๋ยวรอขึ้น เรามาเติมพลังงานก่อน
ก็คือเรามาก่อนเวลาครับ เพราะว่า
นั่งรถไฟเรา
ใน ในจองเราจองเวลาอะไรไว้ครับ
บ่ายสอง
บ่ายสองนะ ตอนนี้ก็คือ
ใช่
บ่ายหนึ่งสามสิบเก้าครับ เรามีเวลาเกือบยี่สิบนาทีก็เลยมาแวะพักขายที่สตาร์บัคกันก่อนนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ก็สตาร์บัคนี้อยู่ที่ชั้นที่สิบเอ็ดครับ ชิบูย่าสกายเนี่ยต้องจองบัตรมาล่วงหน้านะ ผมย้ำอีกที
ต้องล่วงหน้านะคะ
แล้วก็ก่อนจะขึ้นนะครับ เหมือนเขาจะให้เก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อยในล็อกเกอร์นะ แต่บางครั้งเนี่ยก็ได้ยินว่าเนื่องจากทัวร์ลงแล้วก็ไม่มีล็อกเกอร์
อืม
ก็เอาของวางๆไว้แถวนั้นก็คือ
มันจะดีเหรอ
มันก็น่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์ของมีค่าก่อนจะขึ้นนะครับ
อืม
เขาไม่อนุญาตให้เป็นแม้กระทั่งขาตั้งกล้องไหนก็ไม่ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้แค่กล้องโทรศัพท์แค่นั้นนะครับ
แล้วก็กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์ก็เคลียร์ใส่กางเกง
ที่ถือเข้าไป
อะไรที่เสียบเข้าไปในกางเกงได้คือเขาให้เอาเข้าแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วมาเจอกันข้างบนเลยนะครับ
อ่า
มาดูวิวกันว่าวิวจะสวยไหมนะ แต่ไม่แน่ใจว่าวิวจะได้เห็นยังไงนะ เพราะว่ากฎค่อนข้าง
คนน่าจะเยอะ
กฎค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกันครับ เจอกันนะครับ
อันนี้นะคะ วิธีการเก็บก็คือว่าเรามาล็อกเกอร์ที่มีกุญแจอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ล็อกเกอร์ที่มีกุญแจได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้กุญแจเนี้ยออกมา เก็บเสร็จนะคะ แล้วก็เอาหนึ่งเราต้องมีร้อยเยนนะคะ ใส่เข้าไปใน ในในล็อกเกอร์ด้วย เพื่อเหมือนเป็นการประกันกุญแจ เออเรียกงี้ได้ไหมเนี่ย ใส่ร้อยเยนไป แล้วก็เดี๋ยวขากลับก็จะได้ร้อยเยนคืน ไม่แน่ใจได้คืนไหมแต่น่าจะได้คืน นี่นะคะ เราก็กลัวหายเราก็ใส่ข้อมือไว้เลย เพราะว่าเขามี เอ่อเป็นแบบ อย่างเงี้ยให้ นี่เราก็จะไม่ต้องกลัวหาย
ไปกัน
ไปกันค่ะ
ข้างบนนะครับจะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะ โอ้ก็ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวแบบ สวยๆสุดๆไปเลย จะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบๆนะครับว่า เป็นยังไงมั่งนะครับ ก็จะมีกระจก กั้นโดยรอบเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่คือวิวที่ได้จาก ชิบูย่าสกายเลยนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ ก็ อ่าอันนี้เป็นวิวเลยนะครับโอ้ สูงมากสูงมาก
ได้ไหมคะ
ได้เลยครับกระหน่ำได้เลยครับ เราได้เห็นฟูจิแล้วนะ
ใช่
สิแล้วหมูชี้ไปหน่อยที่ฟูจิ
ตรงนี้
ไฟแหลมๆนะครับที่ตกข้างๆนั่นคือยอดฟูจินะครับ
สวยมากเลย
สวยไหม
สวยมาก
สวย ครับก็วันนี้นะครับสำหรับมือใหม่เที่ยวโตเกียวนะเราวางแผนไว้ให้ก็คือว่าสำหรับมือใหม่ๆที่มาเที่ยวโตเกียวจะต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เช้าเราเปิดเช้าด้วยที่วัดอาซากุสะนะครับหรือว่าวัดเซ็นโซจินะก็พาเพื่อนๆไปไหว้พระก่อนไปขอพรไปทำบุญแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไปเสี่ยงโชคลาภด้วยนะแล้วก็ไปรับ สิ่งที่ดีๆ ไปรับควันสิ่งที่ดีมาแล้วก็ ต่อไปก็คือไปที่ตลาดปลาซึกิจิครับมือใหม่ยังไงก็ต้องไปนะตลาดปลาที่นี่ ถึงว่าบางคนอาจจะ คิดว่ามันแพงแต่ว่ามันก็มีร้านลับๆซ่อนอยู่หลายๆร้านเลยนะแล้วก็เป็น ช่วงเที่ยงพอดียังไงมือใหม่ก็ต้องไปที่ตลาดปลาซึกิจิครับ พอกินเสร็จอิ่มแน่นแน่นพุงแล้วเราก็ต้องไปเดินย่อยครับ ที่ตึกชิบูย่าสกายครับเราไปรอตั้งแต่ช่วงบ่ายสอง จนถึงประมาณสักห้าโมงเย็นนะก็คือ รอวิวพระอาทิตย์ตกครับพระอาทิตย์ตกสวยมากแล้วบนนั้นน่ะโชคดีมากเลยนะเราเห็นฟูจิเลยนะวันนี้ฟูจิสวยแล้วก็ใหญ่มากตอนที่พระอาทิตย์ตกพอดีเลยนะครับ ก็เป็นทริปหนึ่งวันที่แบบ เที่ยวได้สามที่นะแต่ว่าแบบสามที่ที่แบบ take time มากใช้เวลาได้คุ้มสุดๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะแถมท้ายด้วย ห้าแยก ชิบูย่า ข้ามเสร็จแล้วเราก็จะไปฮาราจูกุต่อนะเดี๋ยวยังไงดู insert รูปนะครับ เอาเป็นว่าโตเกียวมือใหม่เที่ยวตามเราได้เลยครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามเราด้วยนะ